สวัสดีค่ะลูกค้า ABC Builder วันนี้เราได้มาพูดถึงรูปแบบหน้าตาอาคารกันนะคะ จากคราวที่แล้วเราได้นำเสนอแปลนฟังก์ชันดีไซน์ไปแล้ว owner ได้ตั้งโจทย์มาให้เรา สอง แบบค่ะ แบบแรกเป็นแบบสไตล์ Contemporary แบบที่ สอง เป็นแบบสไตล์ Modern ค่ะ
เราจะมาพูดถึงแบบแรกกันก่อนนะคะ สไตล์ Contemporary เป็นการตกแต่งบ้านที่ร่วมสมัย ซึ่งผสมผสานระหว่างการตกแต่งปัจจุบันและอดีตให้เข้ากัน มีความเรียบง่ายแต่ยังทันสมัย เลือกใช้โทนสีอบอุ่นในการตกแต่งบ้าน โดยตกแต่งกระเบื้องผนังบางส่วนเพื่อให้บ้านดูโดดเด่นยิ่งขึ้น หรือสามารถใช้วัสดุปิดผิวภายนอกอื่นๆได้ค่ะ ความต้องการของผู้อยู่อาศัยคือมีช่องเปิดที่กว้าง เพื่อนำลมและแสงธรรมชาติเข้ามาในพื้นที่ค่ะ ภายในนะคะจะจัดเรียงพื้นที่ให้บ้านดูโปร่ง ช่วยเปิดมุมมองให้เห็นวิวภายนอก โดยการใช้กระจกบานใหญ่ ออกแบบพื้นที่ให้มีการไหลเวียนเชื่อมโยงกันทั่วทั้งบ้าน และมีการปลูกต้นไม้เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับบ้านค่ะ
มาในส่วนที่ สอง กันนะคะ แบบนี้เป็นแบบสไตล์โมเดิร์น ซึ่งเจ้าของเลือกใช้ค่ะ แบบนี้จะแตกต่างจากแบบแรกในเรื่องของหลังคา และลักษณะด้านหน้าของอาคาร ชั้นล่างจะประกอบไปด้วยห้องทำงาน ส่วนรับประทานอาหาร ส่วนรับแขก รวมไปถึงห้องอเนกประสงค์ สำหรับห้องนี้ลูกค้ามีเด็กเล็ก จึงได้ออกแบบให้บ้านสามารถเชื่อมโยงพื้นที่ในการใช้งานได้อย่างทั่วถึง ซึ่งเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ต้องการให้เกิดกิจกรรม ส่วนนี้ในอนาคตอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้ค่ะ หรือห้องอื่นๆก็ได้ เนื่องจากมีห้องน้ำในตัว ทำให้สะดวกในการใช้งานมากค่ะ ส่วนด้านหน้าอาคารนั้นนะคะ มีการดีไซน์ของระแนงไม้ในการตกแต่ง เพื่อทำหน้าที่เป็นผนังบังแดด ช่วยพรางสายตา ช่วยลดความร้อนจากแสงแดดให้กับอาคาร บริเวณนี้สามารถติดตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์ได้อย่างเรียบร้อยและเป็นระเบียบ สิ่งที่สำคัญคือควรเว้นระยะห่างระหว่างระแนง ให้ห่างจากคอมเพรสเซอร์แอร์เล็กน้อยค่ะ เพื่อให้การระบายอากาศได้มีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งให้บ้านดูสวยงาม เพิ่มความโดดเด่นให้กับบ้าน โดยการทำกรอบอาคารด้านหน้าจากปูน จุดเด่นของบ้านหลังนี้คือบันไดแบบพับผ้า ที่มีลักษณะท้องบันไดหยักตามขั้น บันไดจึงมีมิติมากกว่าบันไดแบบท้องเรียบ ด้วยการดีไซน์โมเดิร์นและทันสมัยค่ะ ทาง ABC Builder ขอขอบคุณลูกค้าที่ติดตามกันค่ะ